วันนี้จะพาไปดูหมู่บ้านคีรีวงนะครับ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีโอโซนดีที่สุดของ ประเทศไทยนะครับ ก็หมู่บ้านคีรีวงนะครับ ก็ มาเยี่ยมชมได้นะครับ ช่วงเช้าก็จะมีตลาดเช้านะครับ
ซาลาเปาจ้า
ครับ ซาลาเปา เป็นหมู่บ้านที่ร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีสวยนะครับ สามารถมาได้แล้วก็มีที่พักนะครับ รอบๆ เป็นรีสอร์ทหรือห้องพักรอบๆหมู่บ้านคีรีวงนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ มาถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอ หรือมาพักผ่อนได้นะครับที่นี่ ก็เป็นร่มรื่นดีนะครับท่ามกลางหุบเขา ครับพามาดูตอนเช้านะครับ ตลาดเช้า
เข้ากรองกันนะ
ข้ามสะพานมาก็จะเจอนะครับ อันนี้ขนมอะไรไม่รู้
ราคามันแน่
ขอดูหน่อย สาคูครับ
จับ
ขายยังไงครับ
สิบบาทค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นวุ้น
อะ
วุ้น
วุ้นอ๋อ อันนี้สาคูจากต้นสาคูเหรอ
ไม่ใช่ สาคู
อ่าอันนี้อะไร
อันนี้ ก็นมบัวลานเรื่องแก
โบราณอ๋อ
นมบัวลาน
เอาอย่างละถุงครับ ขนมหัวล้านนะครับ ก็มาซื้อขนมพื้นเมืองนะครับ เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวสักครู่ครับ ก็ซื้อขนมไปกินนะครับ ตอนเช้า ลืมขนมด้วย <laughs> นี่นะครับ ตลาดเช้าของหมู่บ้านคีรีวงนะครับ มีชา มีชากาแฟกิน มีกล้วย แล้วก็ มีขนมครก ของป้านะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้จ้า
ครับ ขนมครกนะ อร่อยนะครับ
เราไม่จ่ายเองจ้า
ร้านของป้านะครับ นี่ หยอดกันสดๆ ทำใหม่ๆเลยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียว
โอระยี่ห้าบาทจ้า
อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับ ของป้า
ใช่ทำจากสมุนไพรนะอร่อยนะไม่ใช่น้ำมูรุงไม่ใช่น้ำเตยนะ
อ๋อ
ทำจากหัวเจียมโทนนะเดี๋ยวไปเชื่อก๋วยแกะดูนะเดี๋ยวไปตองต้น
ในในใบตองคืออะไรนะครับ
ข้าวยำเหมือนกัน
ข้าวยำ เอากล่องหนึ่ง
เอาไปนอนว่าเป็นกลอง
เอาเป็นห่อครับ
เอาค่ะได้
นี่เราก็ซื้อข้าวยำนะครับ กี่บาทครับ
ก็เป็นห่อก็ยี่สิบห้าบาท เอาไหนยี่สิบห้า ไข่เจียวมีเนี่ย
ครับ ร้านข้าวยำนะครับ
ทำจาก
พรทิพย์คีรีวงศ์
ทำจากหัวสมุนไพรโบราณจ้ะ
ข้าวยำทรงเครื่องนะครับ ป้าป้าอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ทำจากสมุนไพรโบราณมีดอกหูผีเชือกด้วย หัวเทียมโทน
อืม ครับ
ก็ยำเพื่อสุขภาพ
ครับข้าวยำเพื่อสุขภาพนะครับ
จ้า
ก็ จะใส่ห่อใบตองก็ได้นะครับ หรือใส่กล่องก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
มาอุดหนุนป้าได้นะครับใครที่มาคีรีวงศ์นะครับ
จ้า แบบคลาสสิกสมัยเก่าอ่ะ
ครับ แบบคลาสสิก
คลาสสิกสมัยเดิมอ่ะ
ครับ
เมื่อก่อนป้าขายแบบนี้ตั้งแต่
ขอบคุณครับ
สมัยแม่เลย
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เจ้าเก่านะครับ
ถ้าน้องไม่ชอบเผ็ดน้องไม่ต้องกินเครื่องข้างกล่องนะ
ครับ
จ้า แล้วก็มีน้ำพริกมันขายด้วยที่ทำข้าวยำเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้ข้าวยำ
ใช่ใช่เนี่ยตัวเนี้ยซื้อกลับบ้านได้เลยมันขายเป็นกล่องกล่องไปคลุกข้าวร้อนๆกินได้เลย
ครับ ไอ้น้ำพริก อืม ครับ
ถ้าใส่ผักกลายเป็นข้าวยำถ้าใส่หมูกลายเป็นคั่วกลิ้งถ้าอิสลามก็ใส่ไก่
อืมครับ
ถ้าใส่ปลากลายเป็นผัดเผ็ด
ครับ มาอุดหนุนป้าได้นะครับป้าขายตรง
ขอบคุณค่ะ
ข้างๆสะพานแขวนนะครับ
ศาลาสะพานแขวนจ้ะ
ก็
ขอบคุณค่ะ
มาซื้อได้นะครับ ข้าวยำทรงเครื่องนะครับ
เพื่อสุขภาพ
ป้าอะไรนะครับ
ป้าพรทิพย์จ้ะ
ป้าพรทิพย์นะครับ เจ้าเก่า
ข้าวไข่เจียวน้ำพริกด้วย
ครับ อร่อย มีไข่เจียวน้ำพริกด้วยนะครับ
ปลาทูด้วยแต่วันนี้ปลาทูไม่มี
ก็ ครับ อยู่ตรงสะพานแขวนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ อันนี้ก็ จะเป็น
ค่ะ
ไก่ย่างนะครับ
ค่ะไก่ย่าง
ไก่ย่างหมู
ร้อยหมู
หมูฝอยหมูแผ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะมากันนะครับ สวยมากนะครับ ของจริงสวยกว่าในรูปเยอะนะครับ แล้วก็มีลำธาร มีลำน้ำใสๆให้เล่นนะครับ ถ้าจะเล่นน้ำก็เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะครับ ที่พักอาหารการกินก็สามารถ จบในที่นี้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตลาดตอนเช้าครับ ก็จะมีของกินนะครับ หลายอย่างนะครับ คนที่สายสุขภาพก็มีถั่วนะครับ มันต้มนะครับ
มีเผือกด้วย
อ๋อ มีเผือกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็มีชาโอวัลตินกาแฟ นะครับ หมู่บ้านก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็จะเป็นถนน ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ มีรถยนต์อยู่บ้างนะครับ ของนักท่องเที่ยวที่มากันนะครับ ตรงนี้เราก็จะลงสะพานไปนะครับ มีดอกไม้สวยๆนะครับ ดอกอะไรไม่รู้สีขาว นี่นะครับ บรรยากาศ ดีมากคีรีวงศ์ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่นปูเสื่อได้นะครับ นี่นะครับ สวยงามแล้วก็โอโซนดีมาก สูดหายใจลึกๆ รับโอโซน รับอากาศที่ดีบริสุทธิ์นะครับ เพื่อฟอกปอดแล้วก็พักผ่อนนะครับ นี่นะครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขา เขาล่องเขานะครับ แล้วก็มีสะพานแขวนนะครับ เป็นสะพานไม้นะครับ ขึงด้วยสลิงนะครับ แข็งแรงนะครับ บรรยากาศยามเช้าสวยมาก ดีแล้วก็มีเสียงนกร้อง เสียงลำธารนะครับ ลำธารสามารถที่จะมามาเล่นได้ มีปลา ให้ดูด้วยนะครับ ก็น้ำมันใสมาก นะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
ต่อก็ถ่ายด้วยเอาเอากล้องต่อถ่ายด้วย เขาให้ขึ้นกี่คนเนี่ย
อ๋อ ได้หมดครับ ได้เยอะ ครับ สะพานแข็งแรงอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ จะเป็นลำธารนะครับ ลำธารน้ำธรรมชาตินะ ท้องฟ้าก็สวย ท่ามกลางหุบเขานะครับ มีต้นไม้เต็มเลย คีรีวงศ์นะ หมู่บ้านคีรีวงศ์ สวยงามอากาศดี โอโซนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ฟ้าก็ใส น้ำก็ใส มาคีรีวงศ์แล้วสบายใจ